สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องครูแขก ญาณิน ชาแนลนะคะ อีกรอบนะคะ ครูแขกมีเรื่องจะมาแชร์และ ไขข้อสงสัยกันไหมว่าการดื่มกาแฟ ดื่มเวลาไหนได้ประโยชน์สูงสุด วันนี้เรามีคำตอบให้นะคะ ดื่มกาแฟเวลาไหนได้ประโยชน์สูงสุด ได้ยินกันบ่อยเหลือเกินว่า ดื่มกาแฟแล้วไม่ดีต่อสุขภาพ บ้างก็ว่าดี ดื่มบ้างไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยค่ะ ในเมื่อไม่มีตำราไหนระบุได้ เรามาหาวิธีดื่มให้สุขภาพไม่เสียและมีแต่ได้กันดีกว่าค่ะ การดื่มหรือการกินอะไรก็ตาม การยึดหลักของความพอดีใช้ได้กับทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ ร่างกายแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน สำหรับการดื่มกาแฟ การดื่มกาแฟวันละแก้ว น่าจะดีแล้วกับร่างกาย หรืออาจเพิ่มอีกแก้วในบางวันที่ต้องการความกระปรี้กระเปร่า สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นคอกาแฟมากนัก อาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่มีกาแฟเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน บอกได้เลยว่า การดื่มกาแฟที่ถูกต้องควรทำอย่างไร เวลาไหนเป็นประโยชน์มากที่สุด เรามาเริ่มคำถามข้อที่หนึ่ง การดื่มเวลาไหนแล้วดี มีคนสงสัยนะคะว่า การดื่มกาแฟนั้นดื่มเวลาไหนดีที่สุด ใครที่คิดว่าดื่มตอนเช้า ร่างกายจะได้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า แต่ก็มีหลายคนชอบดื่มตอนเที่ยงหรือตอนบ่าย เพราะเวลาที่ง่วงนอนอย่างยิ่ง ในนี้นะคะ มีนักวิจัยศึกษาและสรุปออกมาว่า ช่วงเวลา เก้าโมงครึ่ง ถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง คือเวลาเหมาะสมที่สุดสำหรับการดื่มกาแฟ เพราะกาเฟอีนจะออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่มีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล มีคนตั้งคำถามกับว่าไอ้เจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลมันคืออะไรกันแน่ คอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้ร่างกายตื่นตัว และจะเกิดมากขึ้นเมื่อมีความเครียด โดยช่วงเวลาที่ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนชนิดนี้มากคือเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ มาดูข้อคำถามถัดไปค่ะ มีคนสงสัยว่าเราควรดื่มกาแฟทุกวันไหม หลายคนสงสัย เราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ ในเรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าการดื่มกาแฟทุกวันนั้นไม่ดี จะมีเพียงการกำหนดปริมาณกาแฟที่ดีเข้าไปในหนึ่งวันค่ะ ว่าไม่เกิน สามร้อย มิลลิกรัม หลายคนอาจจะมองภาพไม่ออกค่ะ ถ้าเป็นกาแฟสดจะได้ปริมาณสองแก้วต่อวัน หรือชงน้ำร้อนกับผงกาแฟสำเร็จรูปประมาณสามแก้วต่อวัน ซึ่งจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ แต่ถ้าดื่มในปริมาณมากเกินไปอาจจะส่งผลให้เกิดผิดปกติขึ้นได้ เช่น ตื่นเต้น ตกใจง่าย มือสั่น ใจสั่น เป็นต้นค่ะ เพราะแต่ละคนมีประสาทสัมผัสที่ไวต่อสารกาเฟอีนในปริมาณมากน้อยแตกต่างกันค่ะ ข้อคำถามถัดไปค่ะ กาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นแบบไหนจะดีกว่ากัน กาแฟดำเป็นกาแฟที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุด ในทางกลับกัน คนส่วนใหญ่มักไม่ค่อยชอบรสชาติขมๆของกาแฟดำมากนัก การปรับเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมหอมหวาน มันยิ่งขึ้น ด้วยนมข้นหวาน น้ำตาล หรือครีมเทียม ของพวกนี้ที่เป็นอันตรายก่อให้เกิดโรคเรื้อรังได้สารพัด เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจค่ะ และจะมักอยู่ในรูปแบบของกาแฟเย็นมากกว่ากาแฟร้อน ไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่เย็น มอคค่าเย็น ลาเต้เย็น เป็นต้น ถ้าหากใครกินกาแฟเย็น ลองหันมากินกาแฟร้อน และกาแฟดำดูบ้างนะคะ หากอยากได้ความรู้เพิ่มเติม สามารถกดติดตาม ช่องครูแขก ญาณิน ชาแนล สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ